สู่เขา นี่คือบ้านดิน นะฮะ อันนี้ที่อยู่จันบน <laughs> นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อันนี้คือบ้านดินนะเนี่ย ที่อยู่จันบนจันอันห้องหลังคานะครับ ห้องใต้หลังคานะครับ มีสองจัน นี่นี่นี่นะครับ โอ้ยเย็นดีขนาดนะครับ พ่อหยังนี่ แอร์อยู่นี่ <laughs> แอร์อยู่นี่นะครับ อันนี้จันบนนะครับ มันจะมีจันลุ่มตัวนี่ เดี๋ยวดูนี่นะฮะ จันลุ่ม จันลุ่ม เออหกหน่อยนะครับ ของที่วางอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ <laughs> หุ้ย สุดยอดขนาดเลย ไผ่ที่แบบ มาอัน นครสวรรค์เนาะ มาพักได้ที่นี่ครับ บ้านอิ่มใจอีนะ อันนี้ อันนี้จันลุ่มมีสองจันตะกี้ที่อยู่ตรงบนหมอนี่นะครับ อันนี้นี่มีที่นอน ทาที่พอละตรงนี้ ตั้งหลังนี้หกโค มีก็ครัวกล่องเต็มเลยนะครับเนาะครัวที่กล่องกล่องเต็มนี้ หลังนี้ สามารถนอนได้สามคน คืนเท่าใดฮู้ก่อ คืนแปดร้อย คืนแปดร้อยบาท นอนได้สามคนน่ะ เป็นบ้านตึงหลังเลยนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปดูตังนอกตังนอกตังนอก นี่ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ธรรมชาติสุดๆ นี่ฮะ มี อ่าง อาบน้ำด้วยนะ อ่างแช่น้ำนะ ทางหลังนี่เป็นโต้งนา เป็นโต้ง นะฮะ เออ นะครับเนาะ นี่ ไผ่ผ่านไปผ่านมาแบบไปกรุงเทพไปเจียงใหม่เนี่ยแล้ว แล้วมันจะต้องผ่านอันจังหวัดนครสวรรค์เนาะ ไผ่ได้แบบว่า เออ อยากจะมาลองพักผ่อนพออีนะ อากาศดี มีบ้าน เป็นบ้านดินอ่ะ เป็นบ้านดินเนาะ มีถึงหมดห้าหลังนะครับ ที่นี่มีถึงหมดห้าหลัง นี่ โอ้ น่าฮักขนาด นี่ มีคอกหมู <laughs> อันนี้มีคอกหมู มีหมูอยู่สามตัวนะ น่าฮักขนาดเลย มีไหนละหมู น่าจะนอนละ น่าจะนอนละ นี่ ตั้งหลังนี่เป็นโต้งนะครับเนาะ แต่มาหันอ่ะ เออ เดี๋ยวเมื่อเจ้าถ่ายมาคือพร้อมกัน เมื่อเจ้าถ่ายมาพร้อมกัน อืม